ครับสวัสดีครับนานาแล้วก็เพื่อนๆครับวันนี้ก็ผมก็ได้มีโอกาสสั่งซื้อรอกมานะครับก็เป็นรอก Daiwa นะครับก็เป็นแบบ spinning ครับก็ก่อนหน้านี้นะก่อนจะได้รอกตัวนี้มานะครับก็คือผมเนี่ยก็ได้มีรอกนะครับธรรมดาใช้งานอยู่นะครับ เดิมก็ผมก็จะมีคันอยู่สามคันก็จะมีรอกอยู่สามตัวเป็นแบบธรรมดาหมดเลยนะครับ ซึ่งรอกธรรมดาที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็ไม่มีนะครับระบบเรื่องของซีลนะครับกันน้ำนะครับแล้วก็ แขนของตัวรอกเองเนี่ยก็เป็นแขนเสียบนะครับแล้วก็น้ำหนักของตัวรอกก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เมื่อผมนำไปตกนะครับเวลาไปตีเหยื่อปลอมนะครับ แล้วก็ไปตีงานทะเลนะครับช่วงหลังมาผมเนี่ยพักหลังๆมาเนี่ยก็ผมก็ไปตีงานทะเลมากขึ้นก็พบว่าเวลาที่ได้เวลาที่ผมไปตีเหยื่อปลอมเนี่ยไปเจิกเหยื่อนะครับ พบว่าแขนนะครับที่เป็นแขนเสียบเนี่ยก็จะมีเริ่มอาการคลอนมากขึ้นเมื่อเราใช้งาน เขามาสักระยะหนึ่งครับ แล้วก็พอไปตีงานทะเลพอกลับมาเนี่ย พบว่ารอกเนี่ยมีความหนืดนะครับแล้วก็ตัว น็อตต่างๆเนี่ยก็เกิดสนิมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักนะครับเวลาที่เราไปถือตีหาตัวปลาเนี่ย คอนรอกเนี่ยมันมีน้ำหนักเยอะนะครับ ก็ทำให้นะครับ ผมก็เลยอยากได้รอกนะครับใหม่นะครับเวลาที่ไปตีงานทะเลตีเหยื่อปลอมเนี่ยอยากได้รอกที่มันเบาๆนะครับแขนนะจากแขนเสียบก็ขยับไปเป็นแขนเกลียวนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของระบบกันน้ำด้วยนะครับ เพราะนั้นนะครับก่อนหน้านี้ก็เลยนะครับก็ซื้อรอกมาตัวหนึ่งนะครับก็เป็น ที่มีทั้งแขนเกลียวแล้วก็มีซีลกันน้ำนะครับแล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักเบานะครับ ก็เป็นรอกจีนนะครับที่ได้รับการรีวิวนะครับแล้วก็นิยมซื้อกันเยอะมากก็คือเป็นของ KastKing นะครับผมก็ซื้อ KastKing มาใช้สักระยะหนึ่งนะครับก็พบว่า ตัวนี้นะครับรอก KastKing เนี่ยใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ นี่ไปตีงานทะเลมาช่วงปีใหม่ก็ยังไม่ได้ล้างเลยครับการหมุนก็ยัง ทำได้ลื่นนะครับเห็นไหมฮะ ก็ถูกใจนะครับแต่พอตัวที่สองเสร็จแล้วเนี่ยผมก็อยากได้รอกที่มียี่ห้อแบรนด์นิดนึงนะครับอยากได้เป็นแบรนด์นิดนึง ก็พยายามจะหาทางฝั่ง Shimano แล้วก็ Daiwa นะครับที่มีทั้งเป็นแขนเกลียวน้ำหนักเบานะครับกำลังเบรกพอตัวนะครับแล้วก็ มีเรื่องของซีลกันน้ำเข้านะครับห้องเครื่องนะครับ ทาง Shimano ก็ดูที่ Ultegra แล้วก็ทาง Daiwa เนี่ยตัวที่ชน Ultegra ได้ก็มีตัวนี้นะครับตัว Freams นั่นเองนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับซึ่งเมื่อหาข้อมูลเนี่ย ทางฝั่ง Daiwa เนี่ยตัว Freams เนี่ยหาข้อมูล ยากมากครับถือว่ายากมากพอสมควรก็มีรีวิวอยู่บ้างแต่ก็น้อยนะครับ เพราะนั้นผมก็เลยอยากรู้ว่า Daiwa Freams ตัวนี้เนี่ย มี ข้อมูล detail ต่างๆเนี่ยยังไงนะครับ ก็พยายามจะหามานะครับซึ่ง ดูจากเว็บไซต์ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยประกอบกันนะครับก็ก็ได้ข้อมูลมาพอสมควรนะครับก็เลยสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็เลยลองสั่งซื้อรอกตัวนี้มาดูนะครับแล้วก็ ว่ารอกตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ว่ารอกตัวนี้มีคุณสมบัติอะไรนะครับรอกตัวนี้นะครับก็เป็นนะครับ ยี่ห้อ Daiwa นะครับนะฮะสัญลักษณ์ของเขานะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับ Daiwa นะครับรุ่น Freams นะครับ เอฟ ซี แอล ที สองพัน เอส ครับ เอฟ ซี นี่ก็น่าจะเป็นตัวย่อนะ แอล ที ก็เป็นตัวย่อเหมือนกัน S ก็เป็นตัวย่อ เอฟ ซี คืออะไร F เนี่ยเกี่ยวกับถ้าเกิดผมดูนะน่าจะบ่งบอกถึงเรื่องสายที่ใช้สายฟลูโรคาร์บอนอะไรสักอย่างประมาณนี้ครับผม C ก็หมายถึงว่าตัว body เนี่ยถึงแม้จะเป็นเบอร์ สองพัน แต่ body ของเขาเนี่ยจะเป็น compact body ซึ่งเป็น body ประมาณเบอร์ หนึ่งพัน นะครับ รอกเป็นเบอร์ตัว spool ก็ประมาณ สองพัน อะไรประมาณนั้นนะครับผม แอล ที เป็นสัญลักษณ์นะครับที่บ่งบอกว่าให้ความแข็งแรงคงทนบึกบึนแต่แฝงไปด้วยความเบานั่นเอง ด้วยคำว่า light นะครับตัวนี้นะครับ L ครับก็คือ light ก็คือเบา Tough ก็แข็งแรงบึกบึนทนทานอะไรประมาณนั้นครับผม นี่ก็เป็นเบอร์ สองพัน นะครับ S ก็คือเป็นบ่งบอกในเรื่องของความตื้นของตัว spool นั่นเองนะครับว่า spool ตัวนี้เนี่ยเป็น spool ตื้นนั่นเองนะครับ ผลิตนะครับผลิตที่ไหนบ้างผลิต โอเคนี่ครับ Made in เวียดนามครับผมผลิตที่ประเทศเวียดนามนะครับแล้วก็เจ้าของแบรนด์นะครับก็เป็นนะครับโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ โอเค โอเค ครับเมื่อดูข้างกล่องนะครับก็นี่เป็นดูสเปคนะครับอ ของตัว รอก Freams ตัวนี้นะครับก็มีอะไรบ้างเขาก็บอกว่าตัวมี Magsealed นะครับในเรื่องของกันน้ำนั่นเองระบบเบรก เอ ที ดี นะครับที่เป็นอัตโนมัติ อุป Cyon V นะครับเป็นวัสดุนะครับ Material นั่นเองนะครับก็มี Long Cast เอ บี เอส Torch Digigear ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยที่บอกข้างกล่องนั้นมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 ตัว แต่เมื่อเราไปดูตรงหน้าเว็บไซต์ต่างๆของตัว Freams ตัวนี้แล้วเนี่ยตัวรอกตัวนี้เนี่ยพบว่ามันมีมากกว่านั้นนะครับผมขออนุญาตผมปริ้นมานะครับแล้วจะมาให้เพื่อนๆดูนะครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขอพูดใหม่เลยนะเห็นไหมเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับก็มีเรื่องของ Long Cast เอ บี เอส นะครับ Air Bell Air Rotor นะครับ เอ ที ดี นะครับ ซี อาร์ บี บี เรื่องของ Finite Drag Magsealed นะครับแล้วก็ Touch Digigear แล้วก็ Cyon V นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาพูดรายละเอียดต่างๆต่างๆเหล่านี้ว่าในแต่ละวงกลมเนี่ยเขาหมายถึงอะไรนะครับบ่งบอกถึงอะไรมีอะไรบ้างอยู่ในตัวรอกตัวนี้นะครับก็คือประมาณเจ็ดตัวนี้นะครับ โอเคเรามาดูที่ข้างกล่องกันก่อนนะครับข้างกล่องนะครับ ดูที่ช่องห้าเหลี่ยมสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับทั้งห้าตัวนะมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้นะครับบ่งบอกถึงอัตราทดเกียร์ที่รอบอยู่ที่ ห้าจุดสอง ต่อหนึ่งนะครับน้ำหนักของตัวรอกอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัมครับน้ำหนักเบรกสูงสุดของรอกตัวนี้ก็คือ max อยู่ที่ห้ากิโลนะครับ การหมุนนะครับเก็บสายในแต่ละรอบหนึ่งรอบก็คือสามารถเก็บสายได้หกสิบแปดเซนติเมตรนะครับลูกปืนให้มาห้าลูกนะครับแต่จริงๆแล้วในสเปคเขาเขียนไว้ห้าบวกหนึ่งนะครับห้าบวกหนึ่งนะครับในเรื่องของสายนะครับที่ สามารถบรรจุสายใน spool ได้ครับผมขอพูดไปที่เบอร์ ศูนย์จุดหก เลยนะครับ ศูนย์จุดหก เนี่ยให้มาถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับผมก็เดาว่าเบอร์ ศูนย์จุดแปด เนี่ยอยู่ราวหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เมตรแล้วก็เบอร์หนึ่งนะครับอยู่ที่ราวหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ เมตรนะครับทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อของตัวสายด้วยนะครับว่า แต่ละแบรนด์ทำมา มี diameter นะครับหรือเส้นผ่านศูนย์กลางมัน มากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคครับ ภาพกล่องนะครับ สภาพกล่องโดยรวมโอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกล่องเลยนะครับ มาดูตัวกล่อง มาดูตัวรอกกันเลยดีกว่า อ่า โอเค โอเคครับ ฝากล่องไม่มีอะไรนะครับ ก็ โอเค นี่รอกอยู่ข้างในนะครับ ขออนุญาตหยิบรอกออกมานะครับ มีอะไรบ้าง โอ้ไม่มีนะครับ ขออนุญาตแกะรอกนะครับ อ่า อันนี้น่าจะเป็นแผ่นฟิล์มสามอันนะครับ ให้มาสามอัน หนึ่ง สอง สาม นะครับ สามอันนะครับ ขออนุญาตวางไว้ก่อน นี่เป็นคู่มือครับผม แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นตัวรอกครับ ก็นี่ก็เรื่องของแขนนะครับ แขนสีทองครับผม น่าจะเป็นแขน ชิ้นเดียวนะครับ นี่ฮะ โอเค โอเคครับ นี่เป็นแขนนะครับ แล้วก็นี่ก็คือตัวรอก โอ้ สวยงามเลยครับ หน้าจอกับของจริงก็ โอ้ยสวยเลยครับ เดี๋ยวค่อยพูดถึงก่อน เดี๋ยวมาดูที่คู่มือก่อนดีกว่านะครับ คู่มือนะครับก็เป็นของ Daiwa Freams นะครับ มีภาษาไทยภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษหรือเปล่าครับ มาดูกัน โอ้ อืม โอ้ คู่มือเป็น ภาษาญี่ปุ่นหมดเลยครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย ก็เขาก็พยายามจะบอกนะครับว่าแต่ละ ตัว วัสดุนะครับ ไอตัวแต่ละชิ้นเนี่ยคืออะไรนะครับ แต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ผมก็ดูไม่ออกเหมือนกัน นะฮะ ก็นี่น่าจะเรื่องของการ เปิดปิดหน้ารอกนะครับ ว่าคืออะไรนะครับ ในเรื่องของการเก็บ ใส่รอกเข้าไปในคันเบ็ดหรือเปล่าครับ ก็นี่มี ปุ่มนะครับ เดินเปิดปิดทิศทางหมุนนะครับ ทางเดินซ้ายขวานะครับ นี่ก็เป็นในเรื่องของ Long Cast เอ บี เอส แต่ว่าไม่อัดคำอธิบายผมแปลไม่ออกนะ หมายถึงอะไร นะครับ ก็นี่ก็น่าจะเรื่องของการถอดนะครับ แล้วก็นี่ฝาปิดรอกนะครับ การถอดสปูลออกมา อ๋อ อันนี้แผ่นรองฟิล์มก็น่าจะอยู่ตรงนี้ครับ น่าจะเป็นสามอันก็น่าจะเป็นอันนี้นี่เองนะครับ ที่ให้มาสามอันนะครับ ก็น่าอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เขียนว่า Long Cast เอ บี เอส แล้วก็ก็เขียนอธิบายในรูป ดูจากในรูปนะครับ ตัวขอบสปูลเหมือนมีอยู่สองชั้นเลยนะครับ ตรงลูกศรชี้เนี่ยเห็นไหมฮะ มันมีอยู่สองชั้นเลยนะครับ มีอยู่สองชั้นนะครับ ชั้นข้างในกับชั้นข้างนอก อ๋อ ก็หมายถึงอะไรไม่รู้ เดี๋ยวขอดู ขออนุญาตหยิบของ KastKing มาดูนะครับ เออจริงๆด้วยครับ อันนี้ของ KastKing เขามีชั้นเดียวเลยครับ เอียงๆนะครับ ช่วยในการส่งสายนั่นเอง แต่ว่ามาดูเดี๋ยวขออนุญาตหยิบของตัว Daiwa มาดู โอ้ยจริงๆด้วยครับ มีสองชั้นนะครับ ชั้นขอบสีทองครับ แล้วก็จะมีชั้นที่เป็นสีน้ำตาลหรือสีดำเนี่ยอีกอีกชั้นหนึ่ง จะเห็นไหมฮะสอง layer นะครับ เห็นไหมฮะสอง layer นั่นเอง นี่ layer แรก layer ที่สอง โอ้ ค่อนข้างที่จะมีความลาดเอียงอยู่พอสมควร นะครับ น่าจะเรื่องของตัวรองเคส เอ บี เอส อะไรประมาณนั้นครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีนึงนะครับ ก็ที่เหลือก็ เป็นในเรื่องของการใช้งานต่างๆ อีกหน้าหนึ่งบอกถึงอะไร อีกหน้าหนึ่งก็มีเครื่องหมายกากบาทอยู่นะครับ น่าจะเป็นวิธีข้อห้ามนะครับ ข้อห้ามว่าห้ามทำความสะอาด อันนี้น่าจะห้ามใช้สกอตไบรท์ในการขัดในการถู นี่ห้ามจุ่มลงไปเลยตรงๆนะครับ แล้วก็ห้ามถอดออกมา ไม่รู้หมายถึงอะไรนะครับ แต่ว่าวิธีที่ถูกต้องก็คือทำอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าการที่จะล้างรอกของเขาเนี่ย Daiwa เนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาบอกให้เอารอกตัวนี้เนี่ยหงายขึ้นไป แล้วก็เปิดน้ำ จากก๊อกนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เปิดน้ำจากก๊อกใส่ฟูบลงไป พอเสร็จล้างเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เอาไปรองกับผ้านะครับ รองไว้กับผ้านุ่มๆนะครับ สะอาดสะอาดแล้วก็ไปผึ่งให้แห้ง ก็ประมาณนี้มากกว่านะครับ อันต่อมานะครับก็มาในเรื่องของตัว การเปลี่ยนแขนนะครับ มีอยู่สี่รูปด้วยกันนะครับ คนที่ถนัด นานะเพื่อนๆที่ถนัดซ้ายขวาก็สามารถเปลี่ยนแขนนะครับ ให้เหมาะกับความถนัดของตัวเองได้นะครับ ผมก็ถนัดซ้ายก็น่าจะ ก็อยู่ฝั่งนี้อยู่แล้วนะครับ โอเค ก็คือรูปแรกเนี่ยเขาให้หมุนแขนออกนะครับ แล้วก็หมุนฝั่งตัวล็อกนี้ออกนะครับ แล้วก็ให้ดึงแขนออกมานะครับ ภาพที่สอง แล้วก็ดึงลูกยางออกมาใช่ไหมฮะ ดึงลูกยางออกมา แล้วก็เอามาใส่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นตัวรองไว้นะครับ แล้วก็ใส่แขนเข้าไปแล้วหมุนเข้า ตัวนี้ก็ล็อกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็น่าจะเรื่องของทำความสะอาดนะครับ มีสเปรย์หัวฉีดนะครับ ทำความสะอาดน่าจะเป็นน้ำมันหล่อลื่นตรง ตรงเปิดปิดหน้ารอกตรง ใน air bell นะครับ ก็ที่เหลือก็น่าจะเป็นเรื่องของการโหลดสายเข้านะ วิธีการต่างๆ เออเป็นภาษาญี่ปุ่นครับ ก็ ก็แปลไม่ออกก็ดูรูปภาพได้ครับนานาท่านไหนที่เก่งภาษาญี่ปุ่นก็ก็ลองแปลดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบพอดีกระดาษปลิวไปนะครับ โอเค ครับ อันต่อมาครับก็เดี๋ยวมาดูที่ตัวรอกกันก่อนเลยนะครับ สิ่งแรกนะครับที่รู้สึกที่จับถึงตัวรอกตัวนี้นะครับ สิ่งแรกที่รู้สึก สวยครับ สวยงามนะครับ ขนาด ก็ ก็เล็กครับ ก็ถนัดมือดีนะครับ ให้รู้สึกถึงความเบา หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัมนี่ก็เบาดีเหมือนกันครับ สวยครับ แล้วก็งานก็เรียบร้อยครับ อืม อุ้ย น็อตนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นน็อต เป็นหกเหลี่ยมแทบจะทั้งหมดเลยครับ นี่ครับน็อตก็เป็นหกเหลี่ยมหมดเลยครับ เห็นไหมฮะ น็อตหกเหลี่ยมหมดเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสี่เหลี่ยมตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ เป็นน็อตหกเหลี่ยมครับ นะครับ ต่อไปนะครับขออนุญาตใส่ ใส่แขนก่อนนะครับคราวนี้ โอเคครับ การหมุนมาดูการหมุนครับ โอ้ นุ่มมือมากครับ นุ่มดีจัง โอ้โห นี่ผลักไปเบาๆเองนะครับเนี่ย ลื่นมากเลยครับ โอ้โห ทั้งนุ่มทั้งลื่นครับผม นุ่มมือครับ โอ้โห เยี่ยมมากเลย เดี๋ยวมาดูการหมุนแล้วหยุดนะฮะ อ๋อ เดี๋ยวขอนี่ก่อนนะฮะ หยุดได้เลยครับ ไม่มีคลอนครับ โอ้โห แขนก็ แน่นมากครับ โอ้ หยุดได้โอเคเลยครับ ถือว่าโอเคครับผม ต่อไปนะครับก็เดี๋ยวมาดูในเรื่องของเอ่อคลิปเสียงกันก่อนนะครับ ก็นี่ก็คือเอ่อคลิปเสียงของฝาปิดรอกครับก็ค่อนข้างที่จะดังอยู่พอสมควรครับผม ดังดีครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสียงของเขานะฮะ โอเคครับ ในเรื่องของ เอ่อเสียงของคลิปเสียงของรอกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อน เดี๋ยวขออนุญาตใช้ยางนะครับ ไม่แน่ใจว่าการสร้างคลิปเสียงต้องสร้างอย่างนี้หรือเปล่าครับเดี๋ยว น่าจะรัดเข้าไปแบบนี้ ไม่แน่ใจครับ จะเกิดเสียงหรือเปล่าเดี๋ยวนะ มันไม่เข้าตรงสปูล โอเค น่าจะเข้าแล้ว เดี๋ยวลองหมุนดูครับ โอเค ใช่ ดังครับ ดัง เอาละฮะ หมุนนะฮะ นี่ประมาณเสียงก็ประมาณ โอ้โห เสียงนุ่มมาก เพราะมากครับผม ไม่ดังถึงกับรำคาญหูครับ ไม่ได้ก้องกังวานมากถึงขนาดนั้นนะครับ ในความรู้สึกของผมนะ ก็นุ่มครับ เสียงนุ่มด้วยฮะ เสียงนุ่มหู เสียงเพราะดีครับ ก็ ให้ความรู้สึกเวลาที่เราตกปลานะครับ เวลาที่ ปลาดึงสายออกไปเนี่ย ก็ ทำให้คนข้างๆก็สามารถเหลียวมองมาได้ครับผม ใช้ได้ครับ คลิปเสียงโอเคครับ ก็ประมาณนี้ นี่ก็เสียงฝาเปิดปิดรอกนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ขออนุญาตถอดยางออกครับผม เอานะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะพูดรายละเอียดดีเทลต่างๆนะครับ ข้อมูลที่ผมพอจะหามาของรอกตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ผมก็จะขอพูดถึงในเรื่องของ อ่า ขออนุญาตหยิบเอกสารตัวนี้มาก่อนนะครับ ที่ผมปริ้นมานะครับ ผมขอพูดถึงตัวนี้ก่อนนะครับ ไซออน วี นะครับ ไซออน วี นะครับ เขาบอกว่า ไซออน วี เนี่ย ไซออน วี คืออะไรนะครับ ไซออน วี เนี่ยก็คือเป็นวัสดุนะครับที่ ถูกพัฒนาแล้วก็นำมาใช้ทำรอกตัว Daiwa Freams ตัวนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย Scion V เนี่ยก็คือเป็นตัวคาร์บอนเรซินนั่นเองนะครับเขาบอกคาร์บอนเรซินเนี่ยมีคุณสมบัตินะครับก็คือให้ทั้งความแข็งแรงนะครับ นอกจากความแข็งแรงแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของความเบานะครับ ทาง Daiwa ก็พูดต่อว่า เมื่อเอา Scion V มาทำเป็น body ของตัวรอกตัวนี้เนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือน้ำหนัก แต่ยังให้คงความแข็งแรง เมื่อเขาบอกว่าไปเทียบกับตัวรอกของ Freams ของปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ย รอก Freams สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยให้เบาทั้งน้ำหนักที่เบากว่า แล้วก็ให้ความแข็งแรงที่มากกว่านะครับ ประมาณนั้นนะครับนี่ก็คือ Scion V นะครับก็ body ก็ทำจาก Scion V แล้วก็จะมีของที่แกนโรเตอร์นะครับ ตรงอื่นๆก็คงน่าจะเป็นวัสดุที่อื่นๆที่ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ต่อไปนะครับ อันที่สองผมก็จะพูดในเรื่องของ Air Bell นะครับ Air Bell ตัวนี้นะฮะแขนกว้านหรือที่ใครๆก็บอกว่าเรียกแขนกว้านนะครับ แต่ทางนี้ก็คือเรียกว่า Air Bell นั่นเองครับ Air Bell ตัวนี้เนี่ยวัสดุก็คือทำมาจาก Stainless Steel นะครับ ข้อดีคุณสมบัติของ Stainless Steel เนี่ยก็คือ ก็รู้อยู่แล้วครับว่ามันมันมันเบา มันแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ทนต่อการขึ้นสนิม ทนต่อการกัดกร่อนนั่นเองนะครับ ตรงแขนกว้านตัวนี้ก็บอกว่าตรงนี้เป็นท่อกลวงนะครับ เพราะว่าเพื่อจะลดน้ำหนักให้รอกตัวนี้มีความเบาที่มากขึ้นนะครับ การเปิดปิดหน้ารอกนะครับ ก็ถือทำได้อย่าง สมบูรณ์นะครับทำทำได้อย่างแม่นยำนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะฮะทำได้อย่างแม่นยำครับ เมื่อมาเทียบดูขนาดของตัว Air Bell ตัวนี้กับตัวของ KastKing นะขออนุญาตเทียบนะครับ ว่าให้ให้นานาได้ดูกันว่าขนาดเนี่ยมันตัวของ Daiwa เนี่ยมีความใหญ่กว่าอยู่นิดนึงนะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ใหญ่กว่าอยู่นิดนึงนะ ใหญ่กว่าอย่างชัดเจนนะครับนิดนึงนะฮะ โอเค อันต่อมานะครับในเรื่องของ spool นะครับที่เขากำลังพูดถึงตัว long เอ บี เอส long cast หรือ long cast เอ บี เอส นั่นเองเขาบอกว่า spool ตัวนี้เนี่ย เรื่องวัสดุเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าทำมาจากอะไรแต่ผมขออนุญาตเดานะว่าจะมาจากน่าจะเป็นสแตนเลสนะครับเพราะว่า รอกตัวนี้นะครับมัน เหมาะในเรื่องของเอาไปใช้งานได้อย่างครอบคลุมนะครับผมคิดว่ารอกตัวนี้น่าจะไอตัว spool ตัวนี้เนี่ย น่าจะทำมาจากสแตนเลสเหมือนกันนะครับ spool ตรงนี้นะเป็นสีทองนะครับแบบเป็น spool ตื้นนะครับขอบนะครับในเรื่องของตัวตัวขอบ spool เนี่ยก็มีอยู่สองชั้นก็คือชั้นของสีทองนะครับแล้วก็มีอีก layer หนึ่งก็คือ layer อันสุดท้ายนะครับ layer ของสีน้ำตาลหรือสีเทานี่แหละฮะ เขาบอกว่าเมื่อเมื่อผมไปดูข้อมูลแล้วเนี่ยพบว่า spool ตัวนี้หรือ long cast เอ บี เอส long cast เอ บี เอส ตัวนี้เนี่ย เอ บี เอส ตัวนี้เนี่ยเขาใช้เป็น เอ บี เอส ที่ถูกพัฒนาจาก เอ บี เอส ตัวเดิมก็คือเป็น เอ บี เอส ทู เอ บี เอส ทู คืออะไรครับ เอ บี เอส ทู ก็คือ ความลาดเอียงของตัว spool ตัวนี้ให้ทำให้ลาดเอียงที่มากขึ้น ซึ่งอาจจะเสริมอีกชั้นหนึ่งเพื่อส่งเพิ่มเพิ่มการความเพิ่มความลาดครับ เวลาที่เราตีสายตีเหยื่อออกไปเนี่ยสายที่ถูกส่งออกไปนะ ความแรงออกไปเนี่ยทำให้สายเนี่ย เสียดสีกับตัวขอบ spool น้อยมากทำให้ระยะที่การตีนะหรือการส่งเหยื่อเนี่ยได้ไกลขึ้น ซึ่ง Daiwa เองก็บอกว่า เมื่อเทียบกับตัวเดิมๆแล้วเนี่ย spool เดิมๆนะครับที่เป็น spool เอ บี เอส ธรรมดาเนี่ยตัวนี้จะส่งสายได้ไกลกว่านะครับเพื่อตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Daiwa ก็บอกไว้อย่างนั้นครับก็เป็น Long Cast เอ บี เอส นะครับตัวนี้เป็น เอ บี เอส ทู นะครับที่ผมดูจากเว็บของญี่ปุ่นเขานะครับ โอเค ครับอันต่อมานะครับ Air Rotor นะครับตัวนี้นะครับเป็น Air Rotor นะครับ Air Rotor เนี่ยก็บอกว่าให้ความเบานะครับแล้วก็ให้ความแข็งแรงนะครับเพราะทำมาจากตัว Sion V นั่นเองวัสดุ Sion V นะครับก็บอกว่าตัวไซตัว Sion V เนี่ยเมื่อมาทำตัวเป็นตัว Air Rotor เนี่ยเขาจะใช้ในการเรื่องของการออกแบบในเรื่องของการหมุนนะครับทำให้ ทุกๆครั้งเกิดการหมุนเนี่ยมีความสมดุลในเรื่องของการแกว่งหรือการหมุนนะครับไม่ว่าจะการเก็บเหยื่อเข้าหรือการสู้อยู่กับปลาเนี่ยให้ความรู้สึกนุ่มมือหรือลื่นมือนะครับการถ่ายเทแรงที่เกิดจากการอัดสู้กับปลานะเขาบอกว่า Air Rotor เนี่ยจะถูกถ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้า spool เข้ามาที่ Air Rotor กับการหมุนเนี่ย ทำได้อย่าง smooth นะครับทำได้อย่าง smooth แล้วก็นุ่มมือทำให้ผู้ตกเนี่ยเกิดความเพลิดเพลินนะครับแล้วก็ไม่เหนื่อยนะครับเวลาที่เรา ใช้รอกตัวนี้ตกอัดสู้อยู่กับปลาอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่ง Air Rotor นะครับก็ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเซาะออกไปนะครับก็ให้เป็น กลวงไว้อยู่นะครับเป็นช่องไว้อยู่นะเพื่อลดน้ำหนักนะครับเพื่อให้ผลน้ำหนักที่ที่เบาขึ้นนั่นเองนะครับ การหมุนนะครับก็ ก็ก็โอเคเลยครับเพราะว่าไม่มีนะครับเห็นไหมครับ ผมแทบไม่ต้องจับเลยครับหมุน ก็คือ Air Rotor เนี่ยเขา เขาทำได้อย่างสมดุลครับทำให้สมุนเอ่อทำให้การหมุนเนี่ยลื่นแล้วก็ smooth มากครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะนี่ประมาณนี้นะครับ ไม่แกว่งเลยครับผมอันต่อไปนะครับก็ มาพูดในเรื่องของตัว ตัวนี้นะครับ อันถัดมานะครับ ซี อาร์ บี บี นะครับเมื่อผมมาดูนะครับตัวย่อตัวนี้นะครับมันก็ย่อมาจากคำว่า corrosion นะครับ resistant ball bearing corrosion ก็ หมายถึงการกัดกร่อนนะครับ resistant ก็คือความต้านทาน ball bearing ก็คือลูกปืนนั่นเองนะครับก็บอกว่าลูกปืนตัวนี้เนี่ย ทำมาจาก stainless steel นะครับทำมาจาก stainless steel ที่อยู่ใน ในรอกตัวนี้นะนี่อยู่ในรอกตัวนี้นะครับผม ทาง Daiwa ก็บอกว่า ลูกปืนของเขาเนี่ยทำมาจากสแตนเลสพิเศษนะครับที่ ผ่านการนะครับ ทนนะครับผ่านการเคลือบสารทนต่อการกัดกร่อนนะครับทนต่อการกัดกร่อน เมื่อเอาไปเทียบกับตัวลูกปืนสแตนเลสธรรมดาเนี่ยทาง Daiwa เองเขาบอกว่าลูกปืนของเขาเนี่ย มีความทนทานกว่าลูกลูกปืนสแตนเลสธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยถึงสิบสองเท่านะครับเพราะนั้นนะครับเมื่อเราไปใช้ตกนะครับทำให้การหมุนนะครับหรือ เจอเกล็ดเกลือเจอน้ำทะเลเนี่ยหรือเจอดินเจอทรายเนี่ย ลูกปืนตัวนี้ก็สามารถทนนะครับทนแล้วก็สามารถใช้งานได้ยาวนานนะครับ ที่ยาวนานขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็มาพูดถึงในเรื่องของ Torque Digigear นะครับอันนี้นะครับ เมื่อเราดูในรูปของสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นรูปฟันเฟืองใหญ่ๆข้างบนก็เขียนคำว่า Torque Digigear Torque หมายถึงว่าแข็งแรงบึกบึนทนทานอะไรประมาณนั้นครับผมแล้วก็เกียร์นะครับก็อันข้างล่างครับวงนี้ก็เขียนว่า Larger นะ Larger Diameter ก็หมายถึงว่าตัวตัวเฟืองตัวนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับมีวงกว้างๆที่ใหญ่นะครับแล้วก็ Bigger นะ Teeth ก็คือฟันเฟืองที่ใหญ่เหมือนกันนะครับเมื่อผมไปดูข้อมูลมาเขาบอกว่าตัวเฟืองของตัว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 ห้องเครื่องตัวนี้ที่ที่ใช้อยู่ในห้องเครื่องตัวนี้เนี่ย เขาใช้ machine หรือเครื่องจักรนะครับในการออกแบบในการกัดกลึงจนได้เฟืองที่มีขนาดที่ใหญ่นะครับ diameter ที่ใหญ่เส้นผ่านศูนย์กลางที่ใหญ่นะครับแล้วก็ ฟันเฟืองที่ใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีความแม่นยำในเรื่องของเฟืองเมื่อถูกนำมาใช้งานนะครับในเรื่องของขับเคลื่อนนะครับขับเคลื่อนเฟืองกับเฟืองเนี่ยทำให้การ กัดเข้าหรือคายออกของฟันเฟืองเนี่ยทำได้อย่างแม่นยำนะครับ ทำให้เกิดความรู้สึกความนุ่มความลื่นนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็ได้ว่าก็บอกอีกว่า เมื่อเราได้ความแม่นยำความ นุ่มความลื่นของเฟืองเกียร์เนี่ย ทำให้เมื่อความแม่นยำเกิดขึ้นในระหว่างเฟืองเกียร์มันก็จะไม่มีเสียงขบเขาบอกว่าเสียงของของเฟืองเนี่ยทำได้อย่างเงียบมากนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ นะครับเงียบเลยฮะ พอดีเสียงสภาวะแวดล้อมบ้านผมค่อนข้างจะดังครับวันนี้ แต่ก็ไม่มีเสียงจริงครับก็ร่วมมือจริงๆฮะก็ประมาณนี้นะครับเกียร์ของเขานะครับ Torch ดี จี Gear นั่นเอง อันต่อมานะครับก็มาพูดถึงในเรื่องของตัว ระบบเบรก เอ ที ดี นะครับระบบเบรก เอ ที ดี นี้เนี่ยเป็นระบบเบรกอัตโนมัตินะครับอัตโนมัติเมื่อเราทำการปิดหน้ารอกแล้วก็ทำงาน ไปตกนะครับแล้วก็เวลาที่เราสู้อยู่กับปลาเนี่ยเวลาปลามากระชากเหยื่อของเรา กระชากเหยื่อออกไปจาก กระชากเหยื่อกระชากสายออกไปจากรอกตัวนี้เนี่ย รอกตัวนี้จะทำการ auto brake ให้นะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับทำให้ เราสามารถสู้อยู่กับปลาได้อย่างสนุกนะครับอะไรประมาณนั้นนะ ก็เดี๋ยวเรื่องของระบบเบรกเนี่ยพอดีผมก็พยายามจะดูว่า เอ ที ดี เนี่ยจริงๆแล้วคือมันทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมีโอกาสเดี๋ยวผมจะลองทำการทดลองดูว่าระบบเบรก เอ ที ดี เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับและผลที่ได้คืออะไรนะครับเดี๋ยวลองดูคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนั้น เอ ครับก็ระบบเบรก ที ดี นะครับเอาเป็น auto นะครับ tournament drag นั่นเองนะครับ ก็เป็นระบบ auto brake นะครับเวลาที่ปลากระชากออกไปนะครับอันต่อมาในเรื่องของ อ ผมขอพูดในเรื่องของ Finesse Drag นะครับ Finesse Drag เนี่ยเมื่อเราดูในรูปของวงกลมเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของรูปขนนกนะครับเห็นไหมรูปขนนกเห็นไหมครับ รูปขนนกนะครับหมายถึงอะไรนะครับจริงๆแล้วตัว Finesse Drag เนี่ยเขา เขาก็ไม่ได้พูดถึงว่า ไม่ได้พูดถึงเขาเรียกอะไรนะ ข้อมูลข้างในนะครับเขาพูดถึง Finesse Drag นะเป็นพูดถึงในความรู้สึกของผมก็คือเขาบ่งบอกถึงว่าความรู้สึกความรู้สึกของ การใช้รอกตัวนี้เมื่อทุกๆระบบที่เขาให้มาเนี่ยทำงานด้วยกันเนี่ย ให้ความรู้สึกเวลาที่เราใช้งานของเขาในเวลาสู้หรือ ใช้งานตัวรอกตัวนี้เนี่ยหรือเวลาตกปลาเนี่ยให้ความรู้สึกว่า ไม่ว่าถึงการหมุนนะครับการสู้อยู่กับปลานะครับการส่งสายนะครับการทำงานของตัว ตัว ตัวห้องเครื่องตัวอะไรก็ได้และทั้งหมดของตัวรอกเนี่ยให้ความรู้สึกว่าเออมันเบานะมันเบารู้สึกว่าเบาเหมือนขนนกนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Finesse Drag น่าจะบ่งบอกถึงความรู้สึกของตัวรอกมากกว่าว่าเออรอกตัวนี้นะให้ทั้งความเบาความแข็งแรงความทนทานนะครับเวลาเราสนุกกับเพลิดเพลินได้อรรถรสในการตกปลาอะไรแบบนั้นนะครับต่อผู้ ผู้ที่ทำการตกปลาอยู่ครับ ก็เดี๋ยวมาดูข้างในกันก่อนนะครับในเรื่องของตัวสุดท้ายก็เรื่องของ Maxsil นะครับ Maxsil ตัวนี้นะครับเขาบอกว่า ขออธิบายก่อนดีกว่า Maxsil นี้ก็ย่อมาจากนะครับ Mag นะครับก็น่าจะย่อมาจากคำว่า Magnet หรือ Magnetic สนามแม่เหล็กอะไรประมาณนี้นะครับ Seal ก็หมายถึงว่าซีลกันน้ำนะครับป้องกันน้ำ เมื่อเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยเขาก็บอกว่า Daiwa เนี่ยใช้แนวคิดในเรื่องของ เขาบอกว่าของเหลว ป้องกันด้วยของเหลวของเหลวกั้นด้วยของเหลวอะไรประมาณนั้นนะครับ เขาบอกว่าใช้แถบนะครับเรียกว่าแผ่นแผ่นแม่เหล็กนะครับที่อยู่ภายใต้ตัว spool ตัวนี้นะครับตัวตัวตรงนี้ในห้องเครื่องกันระหว่างเข้าห้องเครื่องนี้เนี่ยก็ใช้เป็นแม่เหล็กนะครับแล้วก็มีซีลยางเคลือบน้ำมันอยู่นะครับเมื่อมีน้ำทะเลเข้ามาหรือน้ำจืดเข้ามาตรงห้องเครื่องเนี่ย ของเหลวที่เป็นน้ำมันเนี่ยก็จะช่วยนะครับลักษณะแม่เหล็กทำงานไปพร้อมๆกันเนี่ยจะช่วย กันน้ำกันหินกันฝุ่นกันละอองเข้าห้องเครื่องได้นะครับช่วยทำให้ห้องเครื่องเนี่ย ไม่มีน้ำทะเลเข้ามาทำให้เกิดการใช้งานได้ยาวนานนะครับเดี๋ยวมาขออนุญาตแกะดูตัวรอกข้างในว่ามี หน้าตาเป็นยังไงครับขออนุญาตคลาย เบรกก่อนนะครับ โอเคครับถอดมาแล้วครับนี่คือฝาปิดเบรกครับผม ฝาปิดเบรกนะครับ ตรงนี้เป็นยางครับเนี่ยนุ่มๆครับ ตรงนี้เป็นยางครับนะนะ โอ้ยางปิดไว้เลยครับ นี่ครับมียางหนึ่งจุดนะครับปิดระหว่างตัวเข้าตัว spool นะครับ ก็ ก็ตรงนี้ ในเรื่องของ spool ขออนุญาตถอด spool ออกมาครับ โอ้ spool เบาจัง เบาครับ บางและเบานะครับ น่าจะทำมาจากสแตนเลสนะครับฟังจากเสียง นี่ครับ spool ครับเบาครับ แล้วก็นี่ฝาปิดรอกมีพร้อมมีลูกยางปิดระหว่าง ฝารอกแล้วก็ spool ครับ ในเรื่องของตัวสร้างคลิกเสียง ผมก็ไม่ค่อยชำนาญในเรื่องของตัวสร้างคลิปเสียงแต่ดูแล้วก็เหมือนเป็นรูปเขาควายอยู่เหมือนกันครับผม น่าจะเป็นคลิกเสียงที่เป็นรูปเขาควายครับ แล้วก็ แม็กซิลตัวนี้นะครับผมขออนุญาตไม่ถอดครับก็ ขออนุญาตอธิบายไปเลยว่าตัวแม็กซิลครับน่าจะอยู่ภายใต้ห้องเครื่องตัวแกนโรเตอร์ตัวนี้เข้าไปนะครับก็น่าจะเป็น ชุดแม่เหล็กนะครับแล้วก็จะมียางที่เคลือบด้วยน้ำมันนะครับ กันน้ำเข้าระหว่างห้องเข้าไปห้องเครื่องนะครับ ก็คือใช้นวัตกรรมของแนวคิดในเรื่องของของเหลวกั้นด้วยของเหลวของเหลวที่อยู่ตรงนี้คือเป็นของเหลวที่เป็นน้ำมันนะครับของเหลวข้างนอกก็คือไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดน้ำเค็มที่เข้ามานะครับมันก็ช่วย กันน้ำทะเลเข้าห้องเครื่องได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับช่วยให้สามารถรอกตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานนะครับได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ทนต่อน้ำทะเลนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับ ขออนุญาตปิดฝารอกเข้าไปครับผม ครับก็ประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวก็คลิปหน้าผมก็ต้องไปลองใช้งานดูว่ามันใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหนแต่สิ่งที่ได้จากรอกตัวนี้ก็คือน้ำหนักเบานะครับแขนที่เป็นแขนเกลียวแล้วก็มีซีลนะครับเป็นซีลที่ฝารอกหนึ่งจุดแล้วก็ซีลที่โบตรง body ตรงนี้อีกหนึ่งจุดที่เป็นแม็กซีลนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับครับก็ข้อมูลนะครับที่ผม พูดไปในวันนี้นะครับ ผิดถูก ถูกผิดมากน้อยแค่ไหนก็แลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนะครับก็แลกเปลี่ยนกันได้ครับผมหากน้าท่านไหนที่ ได้ข้อมูลตรงนี้ไปใช้นะเผื่อเป็นประโยชน์นะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับแล้วก็ไปประกอบการตัดสินใจนะครับว่าเอ้ยเราต้องการจะซื้อรอกเนี่ย ทุกๆอย่างที่ให้มาเนี่ย มันคืออะไรนะครับสัญลักษณ์ของรอกนะครับแล้วก็เอาไปลองตัดสินใจดูครับผม หากว่าคลิปนี้นะครับก็มีประโยชน์ครับรบกวนน้าๆแล้วก็เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมขอคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ